แบบยังโบแม่งน่าจะชอบอ๋อนี่ไงแล้วก็หายไปไม่มีอะไรบัง
อืม
เฮ้ยอย่างนี้โบแม่งน่าจะชอบ
อืม อืม
อ๋อแล้วมันจะออกไปแนวตั้งเหรอแล้วเรา set up ได้ไหมอ่ะ
อ๋อมันจะออกไปแนวตั้งเหรอ
แล้วยังไง กดมาที่กล้อง
เออเดี๋ยวเสียง
set
กล้องเลย
จะเซตยังไงอ่ะ มันแนวนอนไม่ได้อ๋อมันได้แค่แนวตั้ง
อืมแปลว่า live เกมมันได้แนวตั้งเนาะ เราก็ต้องดูกันตั้งๆแบบนี้ เอ้ามีคนเข้ามาดูด้วยแหละ
อ่ะยังไม่หายอ่ะ นี่คือยกเลิกอย่างเดียวเลย มีคนเข้ามาดูมากกว่าหนึ่ง
ใช่ตอนนี้มีสองคน
หลงมาแหละ หลงมาแหละอันนี้อันแล้วถ้า
อืม
full screen มันจะนี้
ดูสกรีนมันก็ประมาณนี้ จิ๋วจิ๋ว
อ๋อแสดงว่ามันต้อง
ไอ้แต่คนดู live เกมเขาอาจจะดูแบบแนว ต้องเล่นแบบแนว Candy Crush อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่เกมโหดพี่บูมลองดู
อืมหน้าเล็กมากเลยชอบ
อ่ะงั้นเราขยายงั้นเราขยายบ้าง
อืม
อ่ามา เอาหน้าใหญ่เลย
โอ้โหเต็มหน้าเลย เอาหน้าไปใส่แทนตัวได้ไหม
เอาสักครึ่งหนึ่ง เอาสักครึ่งหนึ่ง อ่ะครึ่งหนึ่ง เออว่ะ เออเนี่ยค่อยๆลองอย่างนี้ก็สนุกดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ของใหม่ใช่ไหมที่เราไม่ยังไม่รู้ใช่ไหม
เราไม่เคย live เกมเราเพิ่งรู้เหมือนกัน
อ๋อไม่เคยไลฟ์เลยเออ
อย่างนี้ก็ง่ายเลยนะ ง่ายเลย
เออเอ้ยวันนี้อยากเล่นเกมไอ้นี่ว่ะ มาไลฟ์เล่นๆดีกว่าเผื่อจะได้แบบว่าแนวทางใหม่
แต่มันอาจจะต้องเป็นเกมแนวตั้งอ่ะ
จะดีกว่า
อืม
อ๋ออย่างนี้หมายความว่า เฮ้ย เกมในแท็บเล็ตอะเราก็ไลฟ์อย่างนี้ได้นี่หว่าเพราะมีเกมแนวตั้งเยอะ
อ่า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 
อ่า ทีนี้เกมแนวตั้งมันก็จะ support มากกว่า
อืม
อ๋อ โอเคแล้วเครื่องก็ไม่ได้แหลก
โอ้โหนี่ภาพโหดว่ะ ดูแบบนี่เกมอะไรเนี่ยสรุปนี่คือเกมอะไร
Dead by Daylight
อืม
อ๋อมัน lag นิดนึงว่ะพี่บูม มันคือเกม มันคือเกมเอาตัวรอดจากฆาตกรโดยเงื่อนไขก็คือมึงต้องปั่นไฟให้ได้ห้าเครื่อง
แล้วก็ต้องเดินแบบย่อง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 อย่างเงี้ยเหรอ
ปั่น ใช่ใช่ปั่นไฟให้ได้ห้าเครื่องแต่ว่ามึงต้องหนีผี ที่ตามล่ามึง
อืม ตอนนี้ไม่รู้จะบังหน้าตัวเองมากเลยครับ <laughs> ต้องหามุมวางกล้องให้ได้
โอ้ยแหลกสัตว์อ้อยช่วยไม่ได้นี่ไงโดนแล้ว
ตายแล้ว นี่อะไรวิ่งจากไอติดไอแอะแอะแอะ
มันโดนทำร้าย
จริงๆเดี๋ยวจะให้พี่กล้วย นี่แหละ Live Candy Crush ดูมาหลายรอบแล้วก็จะได้ลอง เกมนี้อย่าเล่นในห้องน้ำคนเดียวเลยนะ คนข้างๆไม่รู้ว่าทำอะไร
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
ไออะเรียกผู้หญิงไอข้างๆอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าทำอะไร
เออ
<laughs>
เสียงใส่ ด้วย
กระเสากระเสามากเลย
เสาด้วย
เดี๋ยวสักเกม
ประเด็นคือตอนนี้นิ้วโป้งบังหน้ามึงอะ
อ๋อเหรอ
ใช่เห็นแต่นิ้วโป้งเนี่ย
อ่าอ่าโอเค
เออเออเออ
ดีขึ้นไหม
ได้ได้เออข้างบนดีกว่า
โอเคโอเค
ทำไมบังอ๋อ ปุ่มมันเยอะเลย
อ๋อนี่ไงกล้องมันอยู่นี่อืมโอเค
อ๋อเออมันไม่เกี่ยวกับอันนั้นไม่เกี่ยวกับนิ้ว
ใช่ใช่ใช่มันเกี่ยวกับนิ้ว
ย้ายกล้องเลย ไม่หรอกแต่จริงๆมันควรจะเล่นเกมแนวตั้งไง
ใช่ครับ
ตอนนี้เขามาดูแป๊บเดียวเขาหนีแล้ว
ไม่มีคนแล้วฮะ
เออมันก็เรา
เออเราก็เล่นแบบของ
ไม่เกี่ยวไอเดียให้ดีแบบนี้ด้วย
อืมอืม
ดีนะเสียงก็ต้องอย่างเงี้ย
เออเออเป็นแนวทางได้ถ้าดี
เออ เออไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่
เราคิดตลอดว่าต้องเอากล้องจ่อ OBS
โอ้โหอันนี้มันง่ายจัดเลยนะ
เออเออ โอ้โหไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ดีได้อะไรเยอะ
ได้เยอะเหมือนกัน
เออสนุกสนาน แล้วยิ่งมีเสียงอ้ายอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้าย
นี่มันถ้าดูในมือถือจะเป็นยังไง
มือถือจะคมกว่ามือถือจะง่ายกว่า
นี่ต้องมีถือว่าสแกนให้ได้ด้วย ให้มันใจจะได้
สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนี่เรากำลังเล่นเกม Dead by Daylight นะครับเป็นเกมที่แบบ ใครไม่ชอบนี่ก็อาจจะแบบ กลัวได้นิดนึง จริงๆเมื่อตอนเราเล่นทีแรกๆอ่ะ เชื่อป่ะแม่งเป็นเกมที่เราทำให้เราแบบหัวใจเต้นรัวเต้นเร็วมาก
อืม
เราแม่งไอ้เหี้ยเกมที่อะไรวะ แวบแรกที่เราเล่นเรารู้สึกโหแม่งเล่นไม่ได้เลย
แต่เกมมันดีนะจริงๆนะ
เกมมันโหด
เออเออ
เกมมันเป็นเกมโหดแต่ว่าพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มแบบ เข้าใจกับเกมแล้วก็เราควบคุม ความกลัวของเราได้
อืมอ๋อแต่โชคเล่นแล้วโชคจะไม่เห็นคอมเมนต์ถูกว่าไม่เห็น
ไม่เห็นเราไม่ได้เปิดมั้ง
เออ
ไม่ใช่เราเปิดแต่ว่าเราไม่เห็น
อืมแต่
อ่านไม่ได้
แต่ว่าถ้าเกิดจะดูคอมเมนต์นี่อาจจะต้องแบบ
อ่านไม่ได้
อ๋อมีเพื่อนๆเข้ามาดูด้วยนะอ๋อของเรา
สามแล้วนี่
อ่า
สวัสดีครับผม
แล้วเกมนี้จออย่างยาวเลย แบนตัดเลย <laughs> เหลือนิดเดียว
ต้องแนวตั้งต้องแนวตั้งอย่างเดียวเลยอันนี้
เออ
แนวตั้ง ไป แรงเราตกเกมไม่เลยง่าย
อืม
ตอนนี้ปั่นไฟเหลือเครื่องสุดท้ายปั่นไฟให้ได้อีกหนึ่งเครื่องประตูทางออกมันจะเปิด แล้วไอ้ตัวที่มันเป็นปีศาจหรือเป็นตัวละครมันก็เขาเรียกว่า killer
อืม
killer ไม่จะคอยเก็บคอยฆ่าเราเราเป็น survivor ในแก๊งเราจะมีทั้งหมด4คนเนี่ยประตูทางออกทำงานแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่ประตูทางออกแล้วก็ไป
ตอนเนี้ยเสียงจากหน้าเครื่องอ่ะมันจะดัง
เสียงเกมอะเหรอ
ใช่
โอเค
อ่าอาจจะต้องแบบดีเสียงหน้าเครื่องไปนิดนึง อ่ะดีกว่า
โอเค โอเคตอนนี้เราประตูจะเปิดแล้วเรากำลังจะหนีแล้ว มันกำลังจะหนีแล้ว แต่มันแหลกสักแป๊บหนึ่งมันก็หายนะ เนี่ยประตูทางออกเปิดแล้ว
อืม
ถ้าเราพุ่งออกไปเนี่ยเราก็ชนะเกม
โอ้สวัสดีคนดูทั้งสี่คนนะครับ
สวัสดีคนดูทั้ง4คนด้วยนะครับตอนนี้ก็เราเล่น Dead by Daylight เนาะแล้วก็ เป็นการทดสอบ นะครับเทสระบบการ stream ผ่าน YouTube Live ครั้งแรก ใครที่มาดูก็ไม่ต้องแปลกใจนะ
ทำไมเราต้องกระซิบด้วยอะ เดี๋ยวฆาตกรได้ยิน
ใช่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  เนี่ยอันนี้คือเพื่อนเราโดนแขวน เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อน ช่วยได้แล้ว
เพื่อนชื่ออะไรครับ
มันมีชื่อของมันอยู่ชื่อตัวละครแต่ว่าไม่รู้ชื่ออะไรเฮ้ยไป let's go let's go let's go ไอ้เหี้ยหลงหลงแหลก เอาเหี้ยออกไหนแล้วกู มาแล้ว killer มาแล้วกูออกแล้ว ออกหมดไม่สนใคร ออกแล้วมึง จบเกมรอด กูหนีรอดได้แล้ว
อ๋อมันก็จะบีบๆนิดนึงนะเกมนี้
บีบหัวใจใช่ไหม
เออเออ
ใช่บีบหัวใจหนักมาก
ขนาดดูแล้วยังแบบเฮ้ยเนี่ยแม่งมุมมองมันเจ๋งดีนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่จบเกมแล้วเราก็รอดผ่าน แล้วเราก็สามารถกลับไปดู คนที่กำลังหนีรอดอยู่ได้ว่ามึงออกไหมมึงรอดไหม สองคนนี้มันรอแล้วมันรอออกแล้วจบเกม กด Live ทุกคน โอเค อ่ะเกมจบเดี๋ยวเราจะขอยุติการ live stream แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณคนดูทั้ง3คนด้วยนะครับแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ